ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Ranger Conqueror กันอีกแล้วนะฮะ ก็คลิปในวันนี้นะฮะ เราก็จะพาไปงาน CGM สี่สิบแปด Handshake Event นะฮะ ที่ JJMall นั่นเองนะฮะ ก็อันนี้ก็เป็นงาน Handshake Event ครั้งแรกของผมในชีวิตเหมือนกันนะ ที่ผมได้ไปนะครับเพราะปกติผมก็จะไปแค่งานรถโชว์ที่เซ็นทรัลหาดใหญ่นะ แต่ส่วนใหญ่ตอนนี้คือเซ็นทรัลหาดใหญ่นี่คือแบบไม่ได้ไม่ค่อยได้จัดแล้วนะของพวกของ สี่สิบแปด ที เอช เนี่ยไม่ค่อยได้จัดแล้วนะฮะสำหรับพวกงานรถโชว์อะไรประมาณนั้นนะฮะ ก็ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกเลยนะฮะที่ผมไปงานอ่า Handshake Event นะฮะ ก็รอบนี้ผมก็จะไปหาจริงๆนะฮะ จะไปหาจริงๆ เพราะว่าไปได้แค่คนเดียวนะ เพราะว่าผมไม่มีบัตรแล้วนะฮะ ก็อ่า ก็อาจจะแบบออกจะเขินๆนิดนึงนะฮะ แล้วก็ผมขอพูดตรงนี้ก่อนเลยว่าผมถ่ายคลิป vlog ไม่เป็นนะ ผมพูดเลยนะ ผมถ่ายคลิป vlog ไม่เป็นนะ คือถ้าใครถ้าใครแบบเห็นคลิป vlog ผมแล้วมันดูหลอนๆยังไงไม่รู้ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ เพราะว่าผมบอกเลยว่าผมถ่ายไม่เป็นเลยนะฮะ เออ นะฮะ ก็คือแบบถ่ายคลิปได้หลอนมากเลยทุกคนก็อย่าว่ากันตรงนี้เลยนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะพอถ้าผมมีงานครั้งต่อไปเดี๋ยวผมก็จะพยายามปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะแบบคือตอนนี้ผมที่ผมไม่กล้าถ่ายยาวๆเพราะเดี๋ยวกลัวไปถ่ายติดคนอื่นเนี่ยแล้วเดี๋ยวแบบเออไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายติดให้ติดคนอื่นด้วยแหละเนาะก็ถ้าใครให้ผมโดนถ่ายติดในคลิปก็ขออภัยด้วยนะครับผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะฮะคือผมพยายามยกกล้องขึ้นยกกล้องลงแทบจะตลอดเวลาเลยแหละฮะเออเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่สถานีรถไฟฟ้าหลักหกเลยนั่นเองนะก็เป็นรถไฟฟ้าสายสีแดงนะฮะเราก็จะนั่งจากหลักหกเข้ากรุงเทพอภิวัฒน์กันนั่นเองนะฮะไปกันเลย มาเริ่มจากสถานีรถไฟฟ้าหลักหกนั่นเองนะฮะก็เราก็มาตรงนี้นะฮะก็คือเนี่ยดูการแพนกล้องของผมดีครับมันมันกากมากๆเลยใช่ไหมนะครับเอาที่จริงเนี่ยผมมาพากย้อนหลังเอานะเพราะว่าเดี๋ยวผมแพนกล้องเองนี่น่าจะเหนื่อยใช้ได้นะฮะก็เดี๋ยวเราไปไปซื้อตั๋วกันนั่นเองนะฮะแล้วก็ได้ทำการซื้อตั๋วเข้ากรุงเทพอภิวัฒน์ก็ยี่สิบบาทนะฮะยี่สิบบาทตลอดสายก็ก็ราคาประหยัดดีนะฮะค่าเป็นราคาที่หนึ่งในราคาที่ค่อนข้างที่จะดีนะฮะก็เนี่ยเราก็สแกนเข้าตืดนะฮะเข้าเรียบร้อยนะฮะเราไปนั่งรอรถไฟฟ้าสายสีแดงมาครับก็ผมไปรอบแรกไม่ทันนะผมน่าจะไปรอบสองทันอยู่แล้วก็ไปรอบสามนะฮะก็ตอนนั้นก็ออกจากนี่ประมาณสิบเอ็ดโมงแล้วนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะผมออกจากนี่ก็ประมาณสิบเอ็ดโมงเที่ยงแล้วนะฮะก็หลักหกก็ฝนลงนิดนิดนึงแต่ก็ไม่เท่าไหร่นะยังพอไปได้อยู่นะฮะโอเคเดี๋ยวเรารอรถไฟฟ้ามาครับนี่ก็เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งก็จะมีรถไฟฟ้ามาครับก็ประมาณสิบห้านาทีต่อครั้งนะฮะสิบห้านาทีต่อเที่ยวนะฮะก็เราจะนั่งรถไฟฟ้าสายสีแดงเข้ากรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะนี่รอรถไฟฟ้ามาครับก็รถไฟฟ้ากำลังมาแล้วนะฮะจังหวะนี้นะฮะก็รอรถไฟฟ้าเข้าชานชาลาแล้วก็รอให้จอดสนิทก่อนแล้วค่อยออกนะฮะเออนะฮะการแพนกล้องผมมันจะดู อ่า พูดไม่ถูกว่ะ ดูกากๆหน่อยนะฮะ ดูนี่ถ่ายพื้นนะ ถ่ายทำไมผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะ เออหงุดหงิดกับตัวเองนะฮะ แต่ว่าก็ถ้าสมถ้าให้ผมมาเล่าอ่ะ ผมน่าจะเล่าได้ยาวๆ แต่ว่าถ้าผมถ่ายคลิปอ่ะ ผมน่าจะถ่ายคลิปได้ประมาณ คือทั้งคลิปเนี่ยผมถ่ายมาประมาณแค่สี่นาที ผมมาพากย์ย้อนหลังเนี่ย ผมน่าจะเล่ากันได้ยาวๆเลยนะฮะ เออ เนี่ยเราก็ได้ขึ้นรถไฟฟ้าสายสีแดงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เราก็เดินทางสู่กรุงเทพอภิวัฒน์กันเลยดีกว่านะฮะ Let's go นะฮะ นี่ ก็ตอนนี้เราเดินทางมาถึงกรุงเทพอภิวัฒน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวเราจะหาทางหาแนวทางการเดินทางไป JJMall กันดีกว่านะฮะ ไม่แน่ใจว่าจะเดินทางกับทางไหนนะ แต่รู้สึกว่าจะไปวินมอไซค์นะฮะ ก็แท้ๆว้ามาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ถึง JJMall เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ก็เดี๋ยวเรามาหาแนวทางการเดินทางไปงานดีกว่านะ เพราะตอนนั้นก็หลงทางใช้ได้อยู่นะฮะ ก็กว่าผมจะหาทางไปได้นี่ก็รู้สึกว่าจะเป็น <laughs> ขึ้นบันไดเลื่อนลงบันไดเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะ ลงไปชั้นสองขึ้นไปชั้นหนึ่งนะฮะ ก็ภาพบรรยากาศมันก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ก็นี่ครับคนหลงทางนะหาทางไปงานไม่เจอนะฮะ ก็นี่ครับตอนนี้ก็ถ่ายพื้นอย่างเดียวนะ ถ่ายไม่รู้ทำไมนะ ไม่ถ่ายตรงๆนะ ถ่ายพื้นนะฮะ ผมก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไปทำไมนะฮะ ก็นี่ครับลงชั้นสองนะฮะ ขึ้นลงกลับไปชั้นหนึ่ง แบบอู้ชิปโอ้ชิดหาแล้วผมลงทางเนี่ย แล้วผมจะไปทางไหนเนี่ย โอ้โหแบบ ตอนนั้นแบบมันไปทางไหนวะ แล้วก็สุดท้ายก็ หาทางไปจนได้นะสำหรับงาน <laughs> Handshake Event ก็ นี่ก็เตรียมตัวเข้างานก็สุดท้ายก็หาเจอครับ ก็เดินไปเรื่อยจนเจอนะ เดินขึ้นบันไดเลื่อนไปชั้นห้านะฮะ ก็กว่าจะเจอ ก็นี่บรรยากาศภายในงานก็ประมาณนี้นะฮะ ก็ตอนนั้นไปถึงประมาณสักบ่ายโมงห้าสิบนะฮะ ก่อนที่รอบที่สามมันจะเข้าประมาณสักสิบนาทีได้นะฮะ ก็ ก็ไปอยู่สักพักหนึ่งนะฮะ แล้วก็จากนั้นก็นั่งเล่นๆไปเรื่อยนะครับ ไปเรื่อยนะนั่งคิดว่าเราจะเข้าเลนยังไงดีกว่าแบบ คือมันครั้งแรกอะเนาะ เออ แล้วแบบเราก็นั่งคิดว่า เออ เราจะเข้าเลนยังไงดีกว่านะฮะ คือเรา เรา เราไม่ค่อยกล้าเข้าไปคนเดียวด้วยไงนะฮะ แล้วตอนนั้นก็ เออ พูดไม่ถูกว่ะ ตอนนั้นเลนมันก็แบบ มีคนก็เข้าเข้าไปเรื่อยๆแหละ แต่ว่าผมก็ใจหนึ่งอะไม่กล้า ก็ใจหนึ่งไม่กล้า ใจหนึ่งก็อยากจะเข้า ใจหนึ่งก็ไม่กล้านะ ก็คิดอยู่ ตอนนั้นผมก็ดูแข่งในงานไปด้วยนะ แข่ง อาร์ วี คู่ บุรีรัมย์กับแฟตบูฟนะฮะ ตอนนั้นก็ดูอยู่นะฮะ ก็กำลังมันนะ ใจหนึ่งก็มัน ใจหนึ่งก็อยากเข้าเลนนะ ก็รู้สึกแบบโอ้โห ทำไงดีวะ ชีวิตนี้ คือสุดท้ายก็ใช้พลังทั้งหมดในการเข้าเลนไปครั้งแรกในชีวิตนะฮะ ก็แบบ อ่า เข้าเลนไปปุ๊บ เออพี่สตาฟถามว่าไอ้หนุ่มมาครั้งแรกเหรอ เออใช่ครับพี่ ผมก็แบบอ่าโอเค ก็ถึงเข้าไปในเรียนใช่ไหมแบบก็ครั้งแรกอะเนาะก็ไม่รู้ว่าต้องจับมือยังไงนะก็เออพี่จริงๆก็บอกว่าเออพี่จับได้นะพี่อ๋อครับ ผมก็ครับเออแล้วเราก็สวัสดีเขาเข้าไปนะฮะก็พี่จริงก็สวัสดีอะแล้วก็พี่จริงก็ทักว่ามาครั้งแรกเหรอครับเนี่ยเราเราก็บอกว่าใช่ครับ เออแล้วพี่จริงก็บอกว่าเรียนอยู่ที่นี่เหรออ๋อผมก็ตอนแรกอะจะบอกว่ามามาฝึกงานเฉยๆใช่ไหมแต่เราบอกว่าเอิมใช่ครับเออก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าเรามาฝึกงานไม่ใช่เหรอแล้วเราจะพูดว่าใช่ครับทำไม นั่นน่ะสิงงปะเออแล้วสตาฟก็ตัดหมดเวลานะฮะก็จบประสบการณ์สนทนารอบแรกนะฮะก็ ออกมาก็เหมือนกับ <laughs> จะเดินไม่เป็นนะฮะหยอกหยอกหยอกนะฮะก็รอบแรกก็ประมาณนี้นะฮะ หลังจากออกเลนมาปุ๊บผมก็เออนั่งนั่งทำอะไรไม่รู้อยู่เหมือนกันนะตอนนี้ก็นั่งรอนะฮะแล้วก็ตอนแรกก็นั่งคิดว่าเออเราจะจับมือรอบเดียวแล้วก็กลับเลยใช่ไหมเออพอเสร็จทีนี้ปุ๊บเออละงั้นเดี๋ยวเรา เราก็ เอ่อ ทักไปหามัมมี่มัมมี่ขอตังค์ห้าร้อยครับ แต่บอกว่ามาเที่ยวนะฮะก็ได้มาอีกห้าร้อยครับก็ตอนนั้นก็ เอ่อ ก็ก็กำลังคิดอยู่ว่าจะซื้อเป็น photo set กลับไปหรือว่าจะจับมืออีกรอบหนึ่งนะฮะแต่ว่าด้วยความที่ว่าตอนที่มารถโชว์หาดใหญ่เนี่ยผมตอนนั้นคือตอนนั้นเป็นรถโชว์ของสองห้าหกห้านะฮะผมก็เลือกเออตอนนั้นก็มี <laughs> ความคิดคือตอนนั้นมันก็มีให้เลือกแบบนี้แหละว่าเราจะซื้อ photo set กลับไปหรือว่าจะเลือกแบบเออไป high touch member ใช่ไหมตอนนั้นก็ผมเลือก photo set นะตอนนั้นก็เออผมก็รู้สึกแบบ อ่าก็รู้สึกแบบ รู้สึกห้าสิบห้าสิบตอนนั้นก็ photo set ก็อยากได้แล้วก็ตอนนั้นก็แบบ อ่า high touch ก็อยาก high touch เนาะก็มันความรู้สึกนี้มันก็กลับมาอีกรอบหนึ่งนะฮะก็สุดท้ายรอบนี้นะฮะก็แก้มือด้วยการ เสียตังค์ในการซื้อบัตร Handshake Event อีกใบหนึ่งนะฮะก็อาละไป ไปตายกันในเลนต่อนะฮะท่านผู้ชมนะฮะ จากนั้นนะฮะก็ต้องรอเวลานะฮะก็นี้ครับเวลารอบที่ห้านะเวลาห้าโมงนะฮะก็ผมก็รอเวลาไปจนกระทั่ง ถึงเวลานะครับผมก็เข้าเลนไปตอนประมาณสักห้าโมงห้าสิบห้าแล้วนะครับผมก็รอเวลานั้นอยู่นะครับว่าผมก็ตอนแรกก็คิดว่าจะเข้าเวลาไหนดีนะก็ ไปไปมาๆก็ยื้อไปเรื่อยๆนะเข้าเลนไปตอนประมาณห้าโมงห้าสิบห้าประมาณนั้นแหละก็เข้าเลนไปปุ๊บ ก็อ่าพี่สตาฟก็จำหน้าได้ด้วยนะฮะประเด็นคือนี่รอบที่สองแล้วใช่ไหมครับพี่เออผมก็บอกใช่ครับ <laughs> เออ แล้วสตาฟจำหน้าได้ยังไงเนี่ยนะฮะเปิดโปรก็ไปสวัสดีพี่จริงอีกรอบนึงนะฮะก็พี่จริงบอกมารอบสองแล้วใช่ไหมเนี่ยเออผมก็บอกว่าใช่ใช่ครับนะฮะหลังจากนั้นก็ อยากแล้วแต่ก็พูดไปว่าแบบเออขอชื่อในเกม อาร์ วี หน่อยได้ไหมก็ก็เขาก็ให้ชื่อเขามาแหละตอนแรกก็ผมไม่ได้จะขอชื่ออย่างนั้นนะเดี๋ยวผมตั้งใจว่าจะเออจะเอาชื่อในเกมขอชื่อที่ได้ไปเปลี่ยนอะไรประมาณนั้นนะก็ตอนแรกก็แบบขอชื่อในเกมหน่อยได้ไหมเออชื่อในเกม แล้วจริงพี่จริงก็พูดว่าเออชื่อของเขาพี่เขาไปแหละเนาะเออผมแล้วเราก็แก้ตัวว่าเออผมหมายถึงช่วยตั้งชื่อในเกมให้หน่อยได้ไหมคือตอนนั้นเราเราก็พูดผิดด้วยแหละเนาะก็ ขอทำใจนะก็พูดผิดไปเองนะฮะอ๋อแล้วพี่จริงก็อ๋อสำหรับก็ตัดหมดเวลาพอดีนะฮะแล้วก็พี่จริงก็งั้นเอาเป็นนางเงือกผมสีส้มแล้วกันนะจนทำให้เกิดคลิปนี้ขึ้นมาครับ ก็คลิปนี้นะก็เปลี่ยนชื่อนะนางเงือก ผมสีส้มนะฮะก็หลังจากออกเลนมาผมก็เปลี่ยนชื่อทันทีเลยนะฮะก็ ไม่รู้เหมือนกันว่า เปลี่ยนเปลี่ยนชื่อเลยครับเพราะตอนนั้นก็ตั้งใจว่าจะมาถามชื่ออยู่แล้วว่าแต่รอบแรกคือไม่ได้ถามเพราะว่าเราไปครั้งแรกแล้วเราเขินเขินตัวบิดนะฮะตัวบิดขาดไปแล้วนะฮะก็สำหรับรอบแรกนะแล้วรอบสองก็ได้ตั้งชื่อสมใจอยากแล้วนะฮะก็ หมดไปแล้วนะฮะสำหรับการมา จับมือเอ้ยเออ handshake event ทั้งสองใบนะแล้วก็หลังจากนี้ก็จะเป็นบรรยากาศในงานนะตอนนั้นเขามาประกาศเกี่ยวกับกิจกรรมงาน Sport Day ด้วยแหละเนาะก็ตอนแรกว่าจะ ก็ฟังในประกาศอยู่แล้วว่าเออก็น่าสนใจนะงานกีฬาสีก็ว่าจะไปอยู่นะแต่ก็ คิดคิดดูแล้วเนี่ยมันก็จัดอยู่ที่มธรรมศาสตร์รังสิตใช่ปะล่ะก็ ตอนแรกว่าจะไปแหละแต่พอแบบคิดไปคิดมาเออผมขออนุญาตบิดและกันนะสำหรับงานกีฬาสีนะก็ไม่น่าได้ไปนะสำหรับงานกีฬาสีในรอบ นี้นะฮะเออนะครับและเนื่องจากว่าเรามีปัญหานิดนึงนะก็อย่าไม่ไปดีกว่านะหรือว่าแบบไม่แน่อาจจะแบบ เหตุการณ์พลิกผันนะเราอาจจะไปก็ได้นะใครจะไปรู้นะหยอกหยอกหยอกแต่คิดว่าอาจจะไม่ไปแหละครับแต่คิดว่าถ้ามันดูออนไลน์ได้ผมก็น่าจะดูนะสำหรับไองานกีฬาสีนะฮะก็ ฟินๆกันไปนะฮะแล้วก็บรรยากาศในงานก็มี บี เอ็น เค มาด้วยนะฮะก็ นะฮะบรรยากาศก็มีประมาณนี้นะฮะแต่ว่า ผมตัดเสียงในคลิปไปนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะก็ให้ดูบรรยากาศสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะแล้วก็ปิดจบคลิปกันดีกว่าครับท่านผู้ชม
นะคะ อีกสองสีใครจะมาก่อนดี กันมากเรารู้สึกว่าสีเราอะคะคะ character ปีนี้สีเราเลยมาในธีมแมวดำทำตาม หนึ่งสองสาม
เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะฮะก็นี่ครับบรรยากาศก็ไม่มีอะไรแล้วอันนี้ก็เดินกลับนะฮะก็ถ่ายรองเท้าอีกแล้วนะก็ทำทำไมไม่รู้เหมือนกันนะฮะช่องนี้นะฮะก็นี่เดี๋ยวเราว้าไปสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์กันดีกว่า แวบมาที่กรุงเทพอภิวัตน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวเราเดินทางกลับสถานีหลักหกกันดีกว่านะ ก็ปิดคลิปกันดีกว่านะฮะ ก็แวบมาที่เดิมนะครับ มุมเมื่อเช้านี่เองนะฮะ ก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นแรงให้ช่อง RG Conqueror กันด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นแรงให้ช่อง RG Conqueror กันด้วยนะฮะ แล้วก็ถ้าสมมติแบบเอออยากให้ทุกคน <laughs> ถ้าเดี๋ยวผมก็ต้องปรับปรุงเรื่องการถ่ายคลิปอะไรก็เดี๋ยวอยากให้ทุกคนช่วยให้คำแนะนำแล้วกันนะ ถ้าใครที่พอรู้เรื่องพวกนี้อยู่นะ ก็อยากให้ช่วยให้คำแนะนำสักนิดนึงแล้วกันนะฮะ ก็คอมเมนต์มาได้ด้านล่างเลยนะ หรือว่าถ้าใครหงุดหงิดก็พี่พี่ถ่ายคลิปอะไรของพี่เนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาได้ด้านล่างเลยเช่นกันนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ